อาโล <laughs> นี่คือเกม Raft นะครับ เป็นเกมที่ติดเกาะแฮ่ติดหินเว้ย <laughs> เดี๋ยววินั่นใบไม้ที่ไม่รู้ว่าทากาวติดกันมาหรือเปล่าทำไมมันติดกัน3ท่อนวะเนี่ย ว้ายเกมผีสิงเกมเฮียนไม่ได้ข่าวว่าข้างล่างนี้มี โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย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 มันมาใกล้มันมาใกล้ เฮ้ยเนี่ย เฮ้ยหยอกไม่ได้เลยนะตัวเอง อีกระเทยซุปโน่นี่ได้ถังมาถังหนึ่ง ซึ่งข้างใน
Yes, Daddy.
โอ้เบียร์โอ้สครับแล้วต่อไปเราต้องทำเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้เกี่ยวของอย่างที่ถือเราอยู่ ดูช่วยอย่างที่เราถืออยู่ทั้งหัวนี้นั่นเองนะครับเพราะว่า มันอาจจะพังสักเวลาหนึ่งซึ่งถ้าเราไม่มีแล้วก็เราจะต้องลงไปเก็บของซึ่งมันโอ้เฉียด โอ้โห กูลงมาแป๊บเดียวด้วยมึงแบบเพราะมันคระแดกกูเลยก็ เขมือบไม่ใช่คระแดกโอ้ยเจอได้ถังมาอีกถังนึงแล้วแต่ผมสามารถเอาตะขอได้เกี่ยวปากฉลามให้มันขาดได้ไหมเนี่ยฉีกกระชากเปิดลากถูมันแบ่งเป็น2ท่อนอะไรเงี้ยไม่น่าได้เนาะ ฮะ ไปตกปลา <laughs> ไปตกปลาใช้ไม้6แผ่นเพราะว่า เชือก8แผ่นเลยเฮียอะไรวะเนี่ยเว้ยเกินไปไหมกูว่าเชือกอันเดียวก็พอแล้วมั้งคือเบ็ดตกปลาบ้านกูเนี่ยเบ็ดตกปลาแบบ เอาแบบไทยประดิษฐ์เลยนะใช้ไม้แผ่นหนึ่งไม่ได้ใช้ไม้เลยใช้แบบกิ่งไม้โง่ๆอันหนึ่งที่มันค่อนข้างจะแข็งนิดนึงแล้วก็เป็นเอ็นก็ได้นะ โอ้ยใช้ของในฟุ่มเฟือยขนาดมึงติดเกาะแล้วมึงยังใช้ของขนาดนี้ไม่คิดสภาพที่มึงแบบโอ้ย ที่มึงติดหินใช้ของแล้วเฮ้ยกองอีกกองโอ้โห yes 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 ไม้มีดโอ้โหเบิ้ลสี โอ้ ว่ายหาพ่อมาแดกกูสี ว้าวท้าทายอำนาจมืด ก็มาดิครับ ก็ผมก็บอกดิครับไปลอยไปตุ๊บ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 มีหินอยู่2ก้อนงั้นต่อไปเราทำเป็นสมอเรือสมอเรือใช้หินถึง4ก้อนแต่ว่าหินต้องเอามาจากในกล่องอย่างเดียวครับ ซึ่งหวังว่าในกล่องนั้นจะมีกล่องที่ผมหมายปองไว้ข้างหน้านั้นได้โปรดมับ ชอบโอ้โหทำไมมันได้แต่เศษเหล็กวะกูอยากได้หินมันเป็นเกาะนะอยากไปอ่ะทำยังไงดีอีโอ้หน้ากูก็แบบ <laughs> หน้ากูก็เข้มเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เราต้องมีเป็นหอกที่ใช้ในการกำราบ สิ่งมีชีวิต โอ้ย เดี๋ยว
I'm dying.
<laughs> เห็นมันดิ่งลงไปเรียกว่ามันตาย ว้าวครั้งที่ลงไปนี่ทำไมกูรู้สึกเสียวๆดากวะอุ้ยทำไมเป็นกล่องสี่เหลี่ยมวะนะทำไมไม่เคยเห็นตอนนี้ขาดหินอีกก้อนหนึ่งนะครับเพื่อทำเป็นสมอเรือฉะนั้น หินคาดว่าได้อยู่บนเกาะนี้ Let's go ตัว มันจะกัดกูโดนอีก ขนาดหลบแบบจุกจุกจุกแล้วนะ โอ้ย เดี๋ยวขาขาดโอ้โอเคต่อไปทำเป็นสมอเรือ อย่างเร่งด่วน ก็ที่ ใช่เวลามาจอดเรือไปเนี่ยให้ตายเถอะจิบหายแล้วไง ว้ายลงไปหาปลาบุค่อยก่อนสร้างขยายแพเรือเนาะ เอามันไว้ ใครทักเคี้ยอะไรมาวะเนี่ยไม่คุยด้วยไปเล่น เฮ้ยมันต้องตกใจครับเสียง Discord ผมเองใครทักมาอะไรวะเนี่ย สถานการณ์อยู่ในขั้นวิกฤต คุณไม่ควรจะ ฟิตตะลิตติดลิตเตอร์ปิดทักผมมาเกี่ยวอะไรเนี่ยแล้วทำไมของมันหยุดนิ่งวะ คือกูจอดสมอเรือปุ๊บโลกทั้งใบนี่คือแบบ <laughs> ถูกดูดเข้าไปกับ ถูกดูดเข้าไปกับสมอเรือนี่แล้วมัน <laughs> แล้วมันก็แบบโลกทั้งใบนี่คือนิ่งไปแล้วคือถ้าเราจะลงไปเราก็ต้องมีเป็นเหยื่อล่อฉลามก่อนนะครับตอนนี้ไม่งั้นเราก็ไปไม่ได้ถ้างั้นโอ้ยเสียดายเอาไป ไม่ เอาของขยับแล้วโลกทั้งใบมันหยุดที่สมอเรือกูจริงด้วย โอ้ยตัวอะไรบินผ่านโอ้มีนก นกนี่น่าจะกินได้นะครับผมว่า ถ้าเรามีปืน <laughs> ติดกอขนาดนี้มันยังมีปืนอีกเลยเฮ้ยอุ้ยไม่ได้ ใบไม้ถึง3แผ่นที่ทากาวติดกันไว้เป็นอย่างดีต่อไปผมสิ่งที่ผมต้องทำน่าจะเป็นแพเรือนะเฮ้ย ไปเรียกว่าอะไรวะใบสำเภาเลยใช่ไหมอ่ะ นะตอนนี้แพเราก็เป็น3x3แล้วนั่นเองตอนนี้เดี๋ยวอนาคตจะทำเป็น 9x9 เลยแล้วกัน แถม เดี๋ยว หยอกเล่นครับพี่ซ่อมแพเรือ เชิบ มับเข้าให้1 2 3ประมาณนี้แล้วกันแพเรือมันใช้ใบไม้สีเขียวใบปาล์มถึง20แผ่นแต่ทำไมคาบมาแล้วมันเป็นสีขาวเอ้า นี่มึงทาสีได้เหรอช่างมาก่อนครับแต่ตอนนี้ค่อนข้างจะเป็นเวลาที่จะมืดค่ำแล้วแสดงว่าเราต้องทำเป็นอุปกรณ์โคมไฟซึ่งโคมไฟต้องเรียนรู้มาจากกลางๆนั้นแล้วกันเผื่อฉลามมัน เลาะขอบแพเรือผมเดี๋ยวไอ้โต๊ะที่หายไปด้วย แล้วก็ใส่เป็น พลาสติกเข้าไป ใส่พลาสติก โอ้ยอ๋อ มันใส่ตรงนี้ <laughs> โชว์โง่ก็เศษเหล็กไอ้ครับ คือไอ้พวกนี้นะมันต้องใส่วัตถุดิบตัวอย่างเข้าไปนะเพื่อเป็นการปลดล็อกของนะเชือก เอ้ายังไม่ได้อะไรสักอย่างเลยเหรอตอนนี้ขาดเป็นไม้ครับ โอ้นี่ไม้แล้วก็ไม้เข้าไป แล้วก็นี่ไงโคมไฟ yes ครับได้เลยสินะ ไหนวะโอ้นี่ไงโอ้ไม้6แผ่นพอแล้วก็ทำเป็นโอ้โคมไฟได้สักที มับโอ้ That's pretty good. จะว่าไปแล้วครับท่านผู้ชมผมไม่อยากจะตำหนิอะไรหรอกแต่ว่ามึงคือไม้แผ่นหนึ่งที่กูเก็บมาเนี่ยมันสามารถทำเป็นเสาตั้งได้มึงไม่จำเป็นจะต้องใช้เป็น6แผ่นหรือว่าเศษเหล็กถึง4ก้อนด้วย แล้วตอนนี้ค่อนข้างจะหิวน้ำมันใกล้จะตายแล้วครับน้ำในตัวที่ค่อนข้างจะหมดแล้วเพราะว่าใช้น้ำไปเยอะเหลือเกิน นี่ก็เป็นโอ้แก้ว แล้วก็ทำเป็น พลาสติกอีกสองแล้วก็ไปอีกสี่เร็ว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  จบ พลาสติก พบอย่าง ไหนสักที เร็ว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 ต้มน้ำเร็วเร็วใช่ไหมโอ้ยไม่มีเชื้อเพลิงจะขาดใจตายแล้วโอ้ยเกาะโคตรใหญ่เลยนี่กูอดไปใช่ไหมเนี่ยไม่ ท่านผู้ชม มึงร้องไห้มึงคำไอเวนดูหลอดน้ำตอนนี้หลอดน้ำมัน จะหมดแล้วน้ำในร่างกายกำลังจะหมดเร็วเร็วเร็ว เพราะว่าผมหิวเพราะว่าผมกลิ้วเพราะว่าผมติ้ว ปงดิงปองดิงมาเลยเก็บโอ้ย จ้า ไม่เพียกู สัตว์เอ้ย ได้เลยอันนึงติดหรือเปล่า ผมว่าติดท่านผู้ชมผมว่า เอาเอ้ยกูอดแน่เลยโอ้ยไม่เป็นไรมีอันใกล้ๆมา
No.
แล้วต่อไปต้องทำเป็น ที่ปิ้งย่างโอ้ของพอดีตรงนี้ละกันใส่ไม้เข้าไปแล้วก็ไอ้นี่กินได้เนาะมันคืออะไรวะหอมหัวแดงโอ้โหมึงไปปิ้งทีเดียว3 อันละมึง ต้องปิ้งทีละอันวะ <laughs> ลอยทะลุแพไปได้ยังไงโอ้ย มันเพิ่มแค่เนี้ย ขนาดนี้แพเราเป็นขนาด4x4 เรียบร้อยแล้วแต่มันปิดเกาะข้างหน้าอีกแล้วนะคือผมไม่ควรพลาดแล้วครับตอนนี้ผมควรจะแวะให้ได้สักเกาะหนึ่งสมอเรืออยู่ไหนวะโอ้โหขาดหินก้อนหนึ่ง บ้าแตกกีบแม่งเลย มันหิวแล้วมันวิ่งไม่ได้อะ เอาละ let's go จะแดกผม โอ้ยยังโอ้ย ฮึบ ฮึบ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 โอ้ดึงดึงดึง ชึบ มับเขาให้แล้วก็โลกทั้งใบจะถูกตึงด้วยสมอเรือของผมเองนะ <laughs> ตอนนี้ของนี่ก็คือแบบไม่ไหลไปตามกระแสน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วแหกทุกกฎฟิสิกส์ที่เธอเคยเรียนมาเฮ้ยท่านผู้ชม เห็นเปล่าข้างหน้าผมมันจะมีเหมือนเป็นเกาะหนึ่งนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมล่าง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 ไม่เห็นหรอกเกาะ โอ้ยกินทำไมเนี่ย ไม่ไงนี่ ฉลามหรือปวกว่าทำไมมันชอบกินแพรผมยังวะ ว้าย จุกจุกโอ้ยยังโดนอีกใช้หิน3 ก้อน ไม้อีก6โอ้โหมึงเอาเยอะจังเนาะด้ามจับบ้านแม่งใช้ไม้6 แผ่นเลยวะกูถามจริง โอ้ยนี่ปลายแอปเปิลเกาะตั้งใหญ่มึงมีแค่เนี้ยคือผมต้องลงไปขุดหินว่าดามันกวนเพื่อจะได้มาตัดไม้ข้างบนนี้เหรอวะโอเคโอเคได้ รับทุกข้อกล่าวหา ว่าแต่ทำไมไปมีท่อรถยนต์อยู่แถวนี้วะแต่ว่าแถวนี้น่าจะเป็นสนามแข่งของเด็กแว้นแต่ <laughs> สมัยก่อนนะ <laughs> ทีนี้เราก็ได้เป็นขวานนี่ แตก โอ้มีมะพร้าวด้วย โอ้แต่บนต้นนี่คือกูไม่เห็นผลเลยนะแต่กูทุบต้นมากูคือ <laughs> ได้มะพร้าวเข้ามาในตัวเฉย What the fuck เฮ้ยนี่มันต้นมะม่วงเนี่ยครับท่านผู้ชม เฮ้ย ว่ามะม่วงก็น่าจะกินได้ปะถ้ากินไม่ได้นี่กูด่าโอ้โห อุ้ยมันทำไมมันไม่อิ่มอ่ะมะม่วงมะม่วงเลยนะเว้ยมะม่วงเปรี้ยวด้วยเนี่ย โอ้โห ว้าฉลามหรือปวกวะชิบหายโอ้ย นี่ก็ว่าจะแถมหน่อยก็แถมไม่ได้ผมว่ามันน่าจะใกล้ตายแล้วนะ อะไรเงี้ยนี่ไง อย่าว่ายผ่านกูเชียวนะกูแทงนะโอเคต่อไปทำเป็นใบพายเรืออ๋อได้แล้ว วางไว้ตรงนี้เลย เยี่ยมโอเค มุ่งทางทิศไหนวะเนี่ยดวงอาทิตย์ไปหายไปไหนเอาเฮ้ยโอ้อยู่นี่ดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ไปทาง ไหนวะ ทางนี้เปล่าว่าทางนี้เป็นมุ่งหน้าไปทางตะวันตกเต็มตัวฮัลโหล ฮัลโหลสมอเรือ นี่ไงทุบทิ้งไม่ได้มีกล่องเก็บของได้แต่มันใช้พลาสติก8ไม่ได้ละอ่ะน่าจะพอละสร้างกล่องขึ้นมาตรงนี้อ๋อแล้วก็เก็บเข้าไป เยี่ยมอ่ะเต็มแล้วเหรอครับอันนี้มาดีไหมแปะที่ดักของไว้ตรงนี้ yes ตอนนี้เดี๋ยวค่อนข้างจะมืดเนาะทำโคมไฟสักอันดีไหมท่านผู้ชม ผมว่าดีอย่างกูถามใครเนี่ยโอ้นี่ไงติดแล้วอันนึงโอ้โหขอบคุณมากเลย โอ้นี่มาแล้วมาแล้วตัวหนึ่งไปปิ้งโอ้ยกูว่าตายแน่เลยทิ้งของก่อนละนี่ฉลาม ได้โปรดเอามึงไปอะไรตอนนี้โอ้ย เว้ยเอาเพียกูคืนมาไม่มีเหี้ยอะไรจะเสียแล้วมาดิดิมึงมาดิมันเป็นยังไงไหนไหนหายไปไหน ออกมา ปรากฏตัว หายเอาหายโอ้ย เกิดใหม่แล้วครับเย้ของยังอยู่ครบเฮ้ยนั่นมีแพแบบแพล้าง แพแบบแพสะอาดนะครับแพล้างเอา เดี๋ยว ถ้ากูแพตรงนี้เฮ้ย เฮ้ยมันไปด้วย มันเอาไม้พายพายเข้าไปได้ไหมแสดงว่าแพที่มันน่าจะเป็นรูน่าจะมีรูโอ้ สอดทะลุรูเข้าไป โอ้ใช่แน่ๆครับท่านผู้ชม เอาละโดดอุ้ยโอ้มีกล่องขโมยกูไปละเอาหมดแล้วเหรอ เอาเก็บของแล้วแพจมเอาสูตรไหนวะเนี่ย เฮ้ย It's magic อันนี้อะไรวะเนี่ยมาได้ไงวิจัย นี่โอ้ขวดน้ำโอเคสำหรับคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้า อันนี้ตัวผมชิง สวัสดีครับ